มึง ตายแล้ว
วันนี้มาตามคำแนะนำของคนพื้นที่ นี่คือร้านโทนี่ณคลองโอ่งอ่าง กรุงเทพมหานคร วันนี้จะพาคนช่วยมากินอาหารอินเดีย อาหารร้านนี้เป็นชนิดดั้งเดิมอร่อยมาก ถึงพริกถึงขิง อร่อยจริงๆ เครื่องแกงไม่แสลง แป้งหนึบหนับสุดยอด แค่นั่งดูเขาทำก็เพลินนะเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหล พอเห็นตรงนี้นึกถึงสำนวนของฝรั่งที่ว่ากระโจนออกจากกระทะเข้าสู่กองไฟ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะบอกว่าอีเสือ จระเข้เฮ้ยใครปลิบวะหนีเสือป่าไอ้เข้แกงแต่ละอย่างเนี้ย กินเอากินเอา อร่อยไหม สั่งมีแบบนี้คนขายก็งงนะเด้บางเขาบอกว่าโตเนียนเยอะ ไอ้นี่มันกินเยอะ เอาวะลูกค้าสั่งก็ต้องทำให้ทำไมต้องเอาฉันมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยไอ้ยา น่ากินเนี่ย เสร็จพอดีจะได้กินต่อแล้วนี่ ลอยเว้ยเก่งเต็มโต๊ะเอ้ยตายลืมแล้วบังคับแป้งนานกระเทียมมันเพิ่มข้อเยอะๆร้อยอัน
ทำไมต้องมาถ่ายตอนกินเนี่ย
มันอร่อย แบบนี้พอได้ สั่งไม่หยุดคนทำเขาเริ่มหงุดหงิดแล้วแหละจะได้เสิร์ฟโต๊ะอื่นไหมเอา มันต้องอย่างนี้สดสดร้อนร้อนโอเคครับผมก่อนที่มือของบังจะว่างไล่ออกจากร้านบอกได้เลยว่าร้อยครับสุดยอด confirm นี่แหละครับของแท้แน่นอน กดไลค์กดแชร์
รออะไรอยู่คะ กดเลย
ขอบคุณนะครับ